สวัสดีครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนดูบอลและก็โม้ก่อนเกมครับในวันนี้ผมบันทึกไว้วันที่15มีนานะครับบอลจะเตะกันในวันพรุ่งนี้ก็คือ16มีนาคม2564เวลา 18:30 น.ก็คือ 6 โมงเย็นครึ่งครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดของเราก็จะเปิดบ้านเจอกับสุโขทัยสุโขทัยแมตช์สุดท้ายเปิดบ้านถล่มระยอง FC ที่ตกชั้นไปแล้ว5-1โดยที่ระยองเนี่ยโดนไล่ออกไปคนหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือ สุโขทัยเล่นด้วยระบบเกมรุกที่หลากหลายและน่ากลัวมากความเร็วของกองหน้าเขาโดยเฉพาะจอห์นบาร์โจกับกิฟสันเมโรนี่ กระชากลากเลื้อยนี่ถ้ากลางรับเรากับหลังนี่ไม่ระวังให้ดีนี่ก็จะ โดนเขาเรียกว่าฉีกกระดาษได้สบายๆเลยนะครับ และยิ่งมีกองกลางตัวรุก2ตัวคือเอกสิทธิ์กับสันติภาพเบอร์55กับเบอร์33นี่2คนที่เป็นกองกลางตัวรุกที่ก็ค่อนข้างเร็วมากนะครับแต่ว่าจุดอ่อนเขามีไหมเขาก็มีนะครับ จุดอ่อนของ สุโขทัยแม้จะไม่เท่าเมืองทอง แต่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกันถ้าเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีปัญหาเนี่ยเพราะในแมตช์สุดท้ายเราบุกไปชนะเมืองทองถึงบ้าน2-3ทั้งที่โดนยิมนำไป2ลูกนั่น น่าจะเล่นกับสุโขทัยไม่น่าจะมีปัญหาผมบอกไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ต่างกันก็คือ เกมรุกของสุโขทัยเฉียบขาดและคมกว่าของเมืองทองครับ โดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยแดนกลางเกมรุกเขาเนี่ยประสบการณ์ก็สูงกว่าเด็กของเมืองทองอีกครับเมืองทองนี่เขาเป็นเหมือน ฝรั่งที่มีมันเหมือนสักกระเบือทื่อครับ ตอนนี้ สิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าสุโขทัยเขามีจุดอ่อนน้อยกว่าของเมืองทองก็คือเกมรับ ในที่ผมสังเกตดูหลัง3ตัวเขาเนี่ยกับไอกองกลางตัวตัดเกม3ตัวเขาเนี่ย เมื่อเทียบกับกองกลางที่เป็นวัยรุ่นของเราเนี่ย เด็กของเรายังไวกว่าแต่ปัญหาก็คือกองหน้าที่เราจะเก็บบอลนะมันมีบินคนเดียวแต่ว่าที่จะกระชากลากเลื้อยหรืออะไรเนี่ย เพื่อวิ่งทะลุทะลวงกองหลังของสุโขทัยเรายังไม่มีฉะนั้น ถ้าเทียบกับเราเล่นวัน FA ครับจำได้ไหม นะย้อนกลับไปดูกับก่อนหน้าที่จะ FA ครับเราก็ไปแพ้เขาคาบ้านมานะทั้งที่เกมเหมือนจะไม่มีอะไรและเราก็แพ้ซึ่งตรงนี้เราประมาทไม่ได้ ตอนนี้ถามผมว่าเรามีโอกาสที่จะชนะเขามากน้อยแค่ไหน นาทีนี้ผมให้ 60% ครับที่เรามีโอกาสชนะแต่ ต้องขึ้นอยู่กับ แท็กติกเลยนะครับ เราต้องเล่นแบบ ไงอะ play safe ที่สุดอะเล่นแบบที่ พูดง่ายๆเลยตีหัวเข้าบ้าน ขอ15นาทีแรกเนี่ยของต้นเกมเนี่ยเราบุก pressing เขาบนเลยนะครับและก็ทำประตูให้ได้ก่อนแล้วค่อยมาตั้งรับในแนวตรงกลางสนามแทน เสร็จแล้วก็ให้เขาอยู่ในพื้นที่ของเราเล่นแบบนี้ครับเราจะได้ไม่เหนื่อยเพราะว่าถ้าเล่นเกมรุกอย่างที่เพื่อนๆอยากให้เล่นเนี่ยอย่างดูระยองอ่ะเล่นเกมรุกตลอดอ่ะสุดท้ายระยองก็ตกชั้นเพราะว่ามันมีแต่นักเตะเกรด B และก็ B ลบด้วยไม่ใช่ B บวกแต่ถึงของเราถึงจะมีนักเตะเกรด B บวกบวกเกรด A เนี่ยแต่เราก็ยังมีปัญหาเรื่องนักเตะบาดเจ็บ โดยเฉพาะแมตช์ไอ้เมืองทองเนี่ยนักเตะเราบาดเจ็บแล้วก็โดนแบนไปตั้ง 5-6 ตัวนะครับตอนนี้เราก็ยังมีนักเตะบาดเจ็บอยู่นะครับเอกนิษฐ์อะไรก็ยังเล่นไม่ได้นะไม่สมบูรณ์นะ นั้นสิ่งที่เพื่อนคาดหวังว่าจะให้เราเล่นเกมบุกเกมบุกอยู่ตลอด 90 นาทีมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะเพื่อนบอกว่าเหลืออีกไม่กี่แมตช์แล้วอ่ะมันก็จะจบไทยลีกใช่ครับเหลือไม่กี่แมตช์ก็จบไทยลีกแต่ ไทยลีกเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าจะได้ที่ 3 แล้วไปเตะในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติหรือเปล่าแต่ว่าสิ่งที่จะรอต่อจากไทยลีกก็คือบอล FA ครับ ฉะนั้นถ้าวางแผนไม่ดีนี่จบเห่เลยนะบอล FA ครับนี่ชนะอีก3แมตช์ปุ๊บนี่ได้เป็นรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัตินะได้แชมป์อ่ะ FA ครับแล้วเตะอัตโนมัติกับไอ้ที่จะเตะอีก4แมตช์แล้วชนะรวดนี่เป็นเรื่องยากเลยนะ นั้น จะต้องวางแผนวางระบบกันดีๆเมื่อจบจาก FA ครับแล้วนั่นหมายถึงว่าเรายังต้องเตะไอ้นี่อีกนะครับ เอเชียแชมเปี้ยนลีก งั้นเพื่อนๆที่อยากเห็น เล่นเกมบุกแบบโอ้โหแบบ วัวตายควายล้มเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ครับตอนนี้ก็ยังไงก็ต้องมอบแท็กติกหรือวิธีที่จะเล่นวางแผนการเล่นเนี่ยให้กับทั้งโค้ชแล้วก็ทีมงานแล้วกัน สิงห์เชียงรายไฟติ้งนักเตะครับใบเหลืองโง่ๆไม่เอาใบแดงโง่ๆไม่เอาดูตัวอย่างนักเตะของเมืองทอง ไอ้อย่างนั้นเนี่ยใบเหลืองโง่ๆอย่างนั้นอย่าไปทำ ผมเคยย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าสมาธิที่เราเล่นอยู่ในเกมเราต้องเล่นแบบ fair play เข้าบอลหนักเข้าบอลเร็วแต่เล่นที่บอลไม่เล่นคนไม่เล่นตุกติกเพราะมันมี VAR สิ่งที่สำคัญที่สุดชนะยังไงไม่ให้เจ็บตัวชนะยังไงให้ประทับใจแฟนบอล แท็กติก แล้วก็แผนการเล่นเนี่ยจะสมบูรณ์แบบได้ถ้า ทุกคนมีวินัย แล้วก็เล่นแบบเชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม1 นาทีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฟิลิเป้หรือโชจีฮุน2คนนี้ก็พยายามปรับตัวโชจีฮุนเนี่ยปรับตัวได้แล้วเพราะการมา1ประตูนั่นสร้างความมั่นใจให้โชจีฮุนเลยแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเลยคือพละกำลังขาของโชจีฮุนเนี่ยโคตรแข็งแรงเลยก้าวเดียวยิงตุ้มไกลขนาดนั้นได้ขณะที่ตัวฟิลิเป้เนี่ย นาทีนี้ผมต้องยอมรับเลยว่าเขา เขาเหมือนบอลตื่นสนามแต่จำเป็นต้องเอาเขาลงครับเพราะว่าเราไม่มีตัวผู้เล่นละนะงั้นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้คือเมื่อเขาลงสนามแล้วเพื่อนๆต้องให้กำลังใจอย่างเดียวครับอย่าเพิ่งไปกันแน่กันแหนอะไรดีนะเขาฟังไทยไม่รู้เรื่อง สิงห์เชียงรายไฟติ้ง เพื่อนๆครับไปดูที่สนามได้ไปดูนะครับเพราะว่ามันจองตั๋วกันที่หน้าเซเว่นได้แล้วก็เตะตั้ง 6:30 เลิกงานก็ยังไปทัน ถ้าเพื่อนๆไปเชียร์ที่สนามได้เยอะๆเนี่ยเสียงเชียร์เนี่ยจะเป็นกำลังใจให้นักเตะเราฮึกเหิมขึ้นมา ส่วนใครจะดูทางบ้านผมไม่รู้ว่าถ่ายทอดช่องไหนไปติดตามหน้าเพจสโมสรเอา ก็ผมก็จะไปดูที่สนามแล้วก็จะถ่ายบันทึกวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูครับ บาย นัดเนี้ยผมมั่นใจครับผมก็จะเอาหำของประธานเป็นประกันเหมือนเดิม ชัวร์ ประธาน อย่าให้หำหายนะครับ